มาครับ กินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้มีเมนูซุปเห็ดนะครับ เป็นเห็ดป่านะครับ เห็ดดิน เห็ดหน้างัว หน้าแหล่ประมาณนี้นะครับ ต้นเฮาก็ต้มเห็ดให้สุกก่อน แล้วก็ตำบักพริก โขลกบ่ละเอียดปานใดล่ะ ต้มเห็ดสุกแล้วก็ตำ ตำ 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 ผมบ่มักละเอียด ผมก็จะเอายั่วๆๆ ประมาณนี้แหละนะครับ พอได้คุยมันติดนิ้วโป้งมือ <laughs> ซอยต้นหอมใส่ ตามด้วยปลาซูครับ หมาหอน <laughs> หมาเห่า ตามด้วยข้าวคั่ว ปลาร้า น้ำปลานะครับ ตำๆ ให้คนให้เข้ากันนะครับผม โอ้ ส่ำนี้ก็เด็ดแล้ว สำหรับเมนูซุปเห็ดนะครับ กับยอดผักชีอวบๆ บะ บวกกับข้าวเหนียวใส่ใหม่ๆ ฮ้อนๆ นี่แหละครับ เมนูอีสาน อาหารอีสานบ้านเฮา ซุปเห็ดกับยอดผักชีกับข้าวเหนียวร้อนๆ ดึงหูก็บ่ออก